ก่อนอื่นก็ต้องขอทักทายก่อนนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้เล่น YouTube มานานนะครับ เป็นปีแล้วนะครับผม ที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ วันนี้ก็ขอกลับมาไลฟ์ ลองไลฟ์ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกคนนะครับ ที่เป็นเพื่อนกันที่เคยติดตามกันใน YouTube นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยนะครับผม ที่ยังเล่น YouTube อยู่นะครับ หรือบางท่านก็เลิกเล่นไปแล้ว บางท่านก็สร้างรายได้จาก YouTube นะฮะ ช่องก็ปังไปแล้วหลายท่านนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็ยังอยู่ที่เกาหลีใต้เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เข้ามาดู YouTube ก็เลยเข้ามาหยิบโทรศัพท์ลองไลฟ์เล่นดูนะฮะวันนี้ ปัจจุบันนี้นะคนส่วนมากก็จะหันไปทาง Facebook นะฮะ สร้างรายได้จาก Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ สามารถดึงดูดผู้คนเข้าไปเล่นเพื่อสร้างรายได้ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ทางเพจเยอะมากมายนะครับ ทุกวันนี้ แต่สำหรับ YouTube เองก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ บางคนว่ามันยาก บางคนว่ามันง่าย แล้วแต่ความถนัดนะครับผม บางคนก็ทำควบคู่กันไป วันนี้ผมก็มาทักทายนะครับ ยังสบายดีนะครับผม เพื่อนๆ คนไหนถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม จะได้ติดตามไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ พี่น้องทางออนไลน์ของเรานะครับ ทาง YouTube นะครับ เป็นเพื่อนกันตั้งยาวนานนะครับ ใน YouTube แล้วก็มาเจอกันใน Facebook นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มาทักทายสัก 1 นาที 2 นาทีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้รู้จักนะครับ และได้เป็นเพื่อนกันใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ ลงยังไงล่ะทีนี้ สวัสดีนะครับผม หนึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ คุณบิมนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สี่ท่านเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่เกาหลีนะครับผม อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวมากๆ นะครับผม ออกไปข้างนอกยังไม่ได้เลยนะครับ ทำงานเกาหลีใต้ ทางบ้านเราก็จะหนาวคือกันนะครับ ทางบ้าน พี่ชื่ออะไรเหรอ ชื่อขวัญนะครับผม YouTube ชื่อขวัญนะครับ บ่าวทิวลิปนะครับผม ตอนนี้ทำงานอยู่เกาหลีนะครับผม เกาหลีใต้นะครับ มีเกาหลีใต้ พี่น้องบ้านเราก็ทำงานอยู่นี่เยอะนะครับ มีทั้งคนผิดกฎหมาย แล้วก็คนถูกกฎหมายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะครับ เกาหลีใต้นี่หิมะตกหนักนะครับ หน้าหนาวก็จะอยู่กันแบบ ทำงานสวนก็จะหนาวนิดนึง งานก็จะน้อยนะครับ ถ้าทำงานโรงงานก็ดีหน่อยนะครับ อยู่ในโรงงานไม่ค่อยหนาวมากนะครับ ถ้าเป็นทำงานก่อสร้าง งานก่อสร้างนะครับ ก็จะ ถ้าไม่หยุดก็จะทำงานด้านนอกจะหนาวนะครับ เกาหลีใต้นะครับผม บางคนคิดว่ามาเกาหลีแล้ว โอ้ ดีไหมนะครับ คำตอบดีสำหรับรายได้นะครับ แต่ว่าเรานะครับ ต้องเตรียมสภาพร่างกายจิตใจให้พร้อมนะครับ ก่อนที่มาทำงานเกาหลีใต้ เพราะว่าสภาพงานมันไม่เหมือนที่เมืองไทยนะครับ เราต้องเอาแรงกายนะครับ แรงกายของเราเข้าแลกนะครับ เพื่อจะได้เงินมานะครับ ว่าเกาหลีมันสไตล์การทำงานมันรวดเร็วนะครับ ทำงานคุณต้องเร็ว เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องหาหมอซื้อยามาแล้วก็ต้องกินยานะครับ <coughs> ถ้าเขาสั่งให้ทำเราก็ต้องทำนะครับ คือหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ งานในเกาหลี แล้วก็ต้องมีทักษะการทำงานนะครับ ด้านภาษาก็ต้องมีนะครับผม ภาษาเกาหลีนะครับ สื่อสารได้บ้าง บางคนมานี่ มาเจอโรงงานนะครับ ที่ไม่มีคนไทยนี่ก็จะลำบากหน่อยนะฮะ เพราะว่า มองภาพรวมนะครับ เกาหลีใต้นะครับ มันจะเป็นภาคอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ โรงงานนี่มีทั้งโรงงานขนาดใหญ่ โรงงานขนาดกลาง แล้วก็โรงงานขนาดเล็กนะครับ แล้วก็โรงงานครอบครัวนะฮะ ผมบอกแล้วว่ามีสี่โรงงาน ถ้าเป็นโรงงานนะครับ ใหญ่ กลาง เล็ก แล้วก็ครอบครัวนะครับ ถ้าใหญ่ก็คนงานก็ 100 200 นะครับ ประมาณนี้ ถ้าโรงงานขนาดกลางก็ 25-30 คนนะครับ โรงงานเล็กก็ 5 ถึง 10 คน โรงงานครอบครัวก็ 3 คนก็มีนะครับ มันก็จะเป็นสภาพโรงงานแบบนี้นะครับผม ส่วนงานนะครับ มีงานโรงงาน เรียกว่างานอุตสาหกรรมนะครับ ผมทำงานโรงงานนะครับผม นี่ห้องพักนะ ห้องพัก งานนะครับ มันจะเป็นงานอุตสาหกรรมนะฮะ งานก่อสร้าง ก่อสร้างนะครับ งานสวนนะครับ <coughs> ประมงก็มีนะฮะ งานเกษตร สวัสดีนะครับผม สวัสดีที่เข้ามารับฟัง <laughs> กฤษณะ สิงห์นวล น้ำตาไหลเลยนะฮะ ทำงานอยู่ไหนเนาะครับผม ช่วงนี้นะฮะ ก็เกาหลีใต้นี่ ทำไมเขารับแรงงานต่างชาติน้อยนะครับ เขารับเข้ามาน้อยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยของเราก็ได้บินน้อยนะครับ ได้เข้ามาน้อย มีการสอบแข่งขันกันมาก มีการไปเรียนเสียเงิน เสียเงินเยอะ ไปเรียนเป็นหมื่นนะครับ กว่าจะได้เข้ามาก็รอกันเป็นนานเป็นปีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เกาหลีนะครับ ตอนนี้แรงงานนี่นะครับ ถ้าใครได้เข้ามาตามกรมนะครับ กรมแรงงานส่งมานี่ เราสามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แท็กหนึ่งนะครับ 4 ปี 10 เดือนนะครับ 4 ปี 10 เดือน ก็ต่อได้อีกนะครับ 4 ปี 10 เดือน 2 ครั้งเป็น 10 ปีนะครับ 9 ปี 8 เดือน อย่างน้อยๆ ถ้าคุณมาแล้วไม่ย้ายโรงงาน ไม่ย้ายสถานที่ อยู่ได้แน่นอนนะครับ 9 ปี 8 เดือน หลังจากนั้นก็สามารถทำวีซ่าถาวรได้นะครับ วีซ่าถาวรคือวีซ่าตลอดชีวิตนั่นแหละครับ E7 นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้คนงานบ้านเราเข้ามาน้อย เพราะว่าคนงานเก่าเขาไม่ได้กลับบ้านนั่นเองนะครับ เขาทำวีซ่าต่อไปเรื่อยๆนะครับ 10 ปี แล้วก็สามารถต่อแบบถาวรคือวีซ่า E7 ได้อีกนะครับผม ส่วนค่าแรงเนาะ ค่าแรงก็ดีนะครับ ค่าแรงดีนะครับ เกาหลีใต้นะครับ เป็นประเทศที่ค่าแรงขั้นต่ำก็จะดีตามประเภทการงานนะครับ <coughs> ค่าแรงขั้นต่ำก็ 4-5 หมื่นเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นงานอุตสาหกรรมก็จะได้เยอะนะครับ ถ้ามี OT บางคนก็ว่า โอ้ เยอะนะครับ แล้วแต่งาน แต่ว่าถ้าเป็นงานเกษตรนี่จะน้อยหน่อยนะครับ งานเกษตรนี่ค่าแรงจะต่ำสุดนะครับ เกษตรนะครับ งานเกษตรพวกปลูกผักพวกนี้เงินเดือนน้อยนะครับผม เงินเดือนน้อยเพราะว่าไม่มี OT งานอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมคือโรงงานนะครับ มาโรงงานทั่วไปนี่เงินเดือนนี่ ถ้าเขาทำในโรงงานก็น่าจะไม่ขาดนะครับ 50,000 เนาะ 50,000 50,000 ทำโอ 5-6 หมื่น บางที่ก็ 7-8 หมื่นขึ้นไปนะครับ ค่าแรงมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่าแรงเกาหลีแพงนะครับ <coughs> ทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยก็ค่าแรงมันน้อยนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาเกาหลีกันเยอะนะครับ เข้ามาสู้นะครับ บางคนก็ประสบความสำเร็จนะ บางคนก็เข้ามาแล้วไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็มีนะครับผม ถึงว่าค่าแรงจะแพง ค่าแรงแพง 50,000 60,000 บางคนเห็นเพื่อนมาทำ ได้ 70,000 80,000 อันนั้นก็มันแล้วแต่วาสนาของเขานะครับ วาสนาใครวาสนามันนะ เพิ่นว่านะครับผม บางคนก็เดือนละ 90,000 มันก็แล้วแต่โรงงานนะครับ <coughs> แต่บางคนมาแล้วตกเกษตร อ้าว ตกเกษตรช่วงหน้าหนาวไม่มีงานนะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่ถึง 50,000 ก็มีนะครับผม นี่คือเรื่องเงินเดือนเนาะ แล้วแต่ดวง ดวงใครดวงมันนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวหิมะตกนะครับ <coughs> เพื่อนๆที่ทำงานเกษตรก็จะได้เงินเดือนน้อยนะครับ ทำงานเกษตรนะครับ เดี๋ยวมานะครับ เดี๋ยวบ่ายๆนะครับ ถ้าพี่ ผมอาจจะมาส่งคลิปให้ผมด้วยนะครับ ไปประมาณ 2% ไม่ได้ไลฟ์นานนะครับ นี่เป็นคลิปไลฟ์แรกนะครับผม ที่เข้ามา <coughs> ไลฟ์นะครับ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็เลยจะเอา ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเกาหลีใต้นี่แหละครับผม ไม่มี เพราะว่าคนไทยเยอะนะครับ คนไทยเป็นแสนนะครับ ที่เกาหลีใต้ตอนนี้นะครับผม ส่วนนักท่องเที่ยวนะฮะ ที่มาเที่ยว <coughs> ช่วงหน้าหนาวก็เข้ามาก็ผ่านยากนะช่วงนี้นะครับ เกาหลีใต้นะครับ เป็นประเทศที่เข้าเริ่มยากแล้ว แต่ก่อนเข้าง่ายนะครับ เกาหลีใต้เข้าง่าย ใครอยากเข้าก็เข้า พอเข้ามาแล้วเป็นไงครับ เข้ามาแล้วไม่กลับบ้านนะครับ มาทำงานต่อ นั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับผม เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องมีทางเลือกนะครับ คนเราต้องหาโอกาส สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับ เหมือนกับผู้คนที่มาทำงานต่างประเทศเนี่ยครับ เกาหลีนะครับ ไปเกาหลี ไปอิสราเอล เขาไปทำไมครับ นะครับ เพราะว่าไปหาสิ่งที่ดีกว่า คิดว่า เออ ดีกว่าแน่นอนนะครับ เรื่องรายได้นะครับ เพราะว่าคนเราทำอะไรมันต้องมีเงินนะครับ เงินคือสิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่งั้นคนเขาไม่ดิ้นรนมาต่างประเทศนะ สู้หนาว ทนหนาวนะครับ <coughs> อย่างที่บอกนั่นแหละครับ เกาหลีใต้นะครับ มันไม่ใช่เมืองสวรรค์นะครับ ไม่ใช่เมืองที่สวยงามเหมือนในซีรีส์นะครับ บางคนนี่ก่อนมาเนี่ยวาดฝันเอาไว้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าบรรยากาศในความเป็นจริงนะครับ ในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานอุตสาหกรรมนะ งานเกษตร เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็งานก่อสร้างนะฮะ งานบริการ งานบริการก็มีนะ งานร้านอาหารนี่ งานบริการนะครับ ทุกอย่างนะครับ หนึ่ง สิ่งที่เราต้องมีความอดทนนะครับ มีจิตใจที่เข้มแข็ง จะสู้ได้ไหมนะฮะ สภาพร่างกายและจิตใจของเราสู้ได้ไหมนะครับ แล้วก็ เรื่องเราจะต้องปะทะคารมกับคนเพื่อนร่วมงานเนี่ย ซึ่งเป็นคนประเทศเขาเนี่ย อันนี้นะฮะ อันนี้คือเราต้องปรับนะครับ ปรับความเข้าใจกันใหม่นะฮะ เราต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าเกาหลีมันไม่ใช่ จะมีคนดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าการกระทบกระทั่งนี่มันไม่เหมือนบ้านเรานะครับ คำพูดนี่ถ้าบอกว่าเสียงดังฟังชัดนะฮะ ไอ้ที่ว่าเสียงดังเนี่ยมันดังขนาดไหนนะ เวลามันสั่งงาน เวลามันตะโกน เวลามันด่า เราต้องยอมรับแล้วก็ทนให้ได้นะครับ ต้องอดทนนะ บางคนที่ว่าด่า เออ มันด่า เกาหลีชอบด่านะ นี่ด่ามันด่า ด่าแบบแรงนะครับ <coughs> ด่าแบบกระแทกอย่างแรงด้วยนะฮะ เสียงนี่ก้องกังวานนะครับ พูดดังฟังชัดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาไลฟ์ได้ 13 นาทีแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ทุกคนนะครับที่รับฟังเนาะ นั่งเป็นฟังแล้วก็กดไลค์กดนี่ให้นะครับผม กดหัวใจให้ก็ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าใหม่นะครับ เกี่ยวกับประเทศเกาหลีนี่แหละครับ เกี่ยวกับงานนะครับ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับรายได้ เกี่ยวกับสภาพอากาศตอนนี้นะครับ มันหนาว ข้างนอกนี่มีแต่หิมะนะครับ ออกไปไม่ได้ <coughs> ขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ใส่ละ ปิดหม่องใดบัดทีนี้ ปิดเป็นบ่ล่ะ เด้อ กากบาท แน่ใจหรือว่าคุณต้องการหยุดสิ้นสุด